คุณทำตัวไม่น่าเชื่อถือนะครับ
เยอะ
อ่า ไม่มีการส่องแล้วอย่า snipe นะใคร snipe แม่งแบนแม่ง
เอ้ยชื่ออะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
วายุพี่
วายุใช่ไหม
ไม่มีช่องไม่มีช่อง stream ไปดูเฉย
วายุหัวดอพี่
stream เรียกคนมาเล่น
ชื่อ
เอาวายุยืนนิ่งอะคุณอะทุย
เอ้ยทำไรอ่ะ เกลียด quest นี้จัง ให้กูทำอะไรอ่ะ อ่ะใส่จำนวนคนก็ไม่ใช่ กดทุกอันแม่ง อ่ะกดอ๋อกดเรียง ต้องมีใครสักคน ที่โดนแดกแน่ๆเลย เอา ต้องไปรูดการ์ดก่อนนะ ผมต้องไปรูดการ์ดก่อน ว่าผมมาทำงาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดกวะเนี่ย เฮ้ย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  แดกวะเนี่ย มาแล้วก็อยู่ห้องบนเนี่ย กดแล้ว 9 4 5 4 3 yes sir
เอ้ยจบแล้วบอกนะกูหลุด
เอ้าไอสัตว์
เล่นเลยเล่นเลยเลยผมหลุด
คนดีตัวพีอีกแล้ว มึงสร้างเพราะเป็นผีเนาะ
ไม่
อย่าว่านั้น
พี่โฟ
อะไร
ชัดมากวิ่งออกจากศพเลยแล้วไม่ report
กูก็เดินกลับมา report แล้วไง กูไม่เห็นกู
ไม
นั่นแล้วเดิน
บอกเลยกูไม่เห็
่
ใช้ว่าเดินกลับมาพี่ใช้ว่าเดินกลับมาเมื่อกี้พี่วิ่งออกแล้วผมวิ่งสวนเข้าไปเจอศพแล้วพี่ก็วิ่งกลับมา
น
พี่ฆ่าแม้กระทั่งคนหลุด
ก็พี่
ถึงหน้าพี่จะขาวใสเป็นยองใย
ไม่
ไม่แกฆ่าพี่ลิน
ไม่ใช่ ก็พี่เดินเข้าไปแล้ว แบบว่าหักหัวออกมาไง
แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
หักหัวด้วย
เออก็เห็นเอ้ยนี่มันศพนี่ว่าพี่ก็เดินกลับไป
เนี่ย เอ อ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมให้โอกาสพี่แก้ตัว10
report พี่ผิดอะไรวะ
วิ
กูไม่ให้
ไม่ก็ไม่ต้องพูดแกไม่ต้องแก้ตัวก็คือพี่เดินเข้าไปแล้วพี่หักหัว
ตกลงพี่จะพูดไม่พูด
แบบว่า มันไม่มีอะไรไงแต่เห็นหางตาก็คือศพ report เมื่อกี้พี่กดแล้วแต่ไอ้แชมป์มันกดก่อนมา
ผมบวชพี่
ถ้างั้นน่ะ เองกำลังทำให้คนบริสุทธิ์คนหนึ่งเพื่อน
ผมก็พูดอย่างนี้แหละ
พี่จะบอกให้
ตอนนั้นผมก็พูดอย่างนี้แหละ พี่ชาย
ทำไมต้องมีขำตามหลังด้วยพี่เมื่อกี้
เออ
ไอ้แชมป์มันเดินมาทำไมวะ
อืม
<laughs>
นายดู
พี่เคยฟังไหม
กำลังเข้าแล้วครับ
ลนๆนะ
เพลงอะ
นายดูลนๆนะเวลาแก้ตัว
ไอไอ เออไอมันคนซัว
แชมป์เดิน
ปิดประตูไม่ได้วะ
เออ
แชมป์ไม่เดินเข้ามาก็จบไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวคนข้างห้องด่า
แม่งเอ้ยกูกำลังอะไรเลยออกซิเจนเลยสักแวบแม่งแทงกูเลย
แหม
ไม่รู้จักโมริเอ้ยไม่รู้จักโคนันซะแล้ว
รายการนักนะ เดี๋ยวผมเปิดเพลงโคนันรอเลย เข้า YouTube แป๊บ
ครับ